ชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดวงชะตาของชาวราศีธนูมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีในช่วงก่อนนั้นท่านเคยมีอุปสรรคอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปก็จะเบาบางลงไปได้ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านจะมีโชคมีลาภมากขึ้นในเรื่องของการเงินนั้นถ้าหากว่าท่านเคยขาดมือหรือว่าท่านไม่พอใช้ในช่วงต่อไปนี้จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่าน ท่านเคยมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวในช่วงก่อนนั้นก็จะกลับมาดีสุขภาพอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นท่านมีความที่เรียกว่ากังวลเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพที่ไม่อุดมสมบูรณ์กับเขาแต่ต่อจากนี้ไปในเรื่องของสุขภาพของท่านก็จะดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้บางทีท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดในเรื่องของสุขภาพของท่าน ถ้าหากว่าท่านคิดมากก็จะทำให้สุขภาพของท่านนั้นทรุดโทรมลงไปได้การงานภายในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้นจะทำให้ในด้านของการงานของท่านนั้นบางครั้งบางคราวก็มีการวุ่นวายเกิดขึ้นดูเหมือนในเรื่องของการงานที่ท่านทำนั้นบางท่านทำงานใหม่ๆยังไม่ลงตัวมีการขัดแย้งหรือว่ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันจึงทำให้งานของท่านในช่วงนี้ที่ท่านรับทำใหม่ๆนี้นั้นอาจจะมีการล่าช้าลงไปได้บางท่านนั้นทำเสร็จแล้วก็ต้องนำกลับมาทำใหม่เพราะงานที่ท่านทำนั้นไม่ลงตัวกันจึงทำให้ในช่วงนี้ท่านจะต้องวุ่นวายคิดมากในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้บางคนก็คิดไม่ค่อยซื่อ ไม่ค่อยตรงกับเราเพราะฉะนั้นการทำงานในช่วงของเดือนมกราคมนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้บางท่านนั้นในช่วงนี้การงานดีทำอะไรก็ดีมีคนยกย่องในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีบางคนก็ดวงไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไรถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถ้าหากว่าท่านใดมีธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีรายได้ที่ดี ถึงท่านจะมีคู่แข่งในช่วงนี้ก็สู้ท่านไม่ได้ก็ถือว่าดวงชะตาและโอกาสทองของชาวราศีธนูนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับในด้านของโชคลาภในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันมีเป็นระยะระยะ เรียกว่าโชคลาภนั้นท่านจะได้มาแบบที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจ เป็นลาภที่ไม่ได้ตั้งใจคือลาภที่เป็นตัวเลขบางท่านนั้นก็ได้ปุ๊บได้ปั๊บได้จับเงินก้อนได้จับเงินหมื่นเงินแสนโดยที่เรียกว่าข้ามวันข้ามคืนก็เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองได้ในช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นลาภที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลาภที่ท่านตั้งใจ นั่นก็คือเป็นลาภที่ท่านเคยรอคอยคือมาจากในเรื่องของการทำงานไม่ว่าท่านทำงานอะไรรับจ้างหรือว่าก่อสร้างต่างๆอันนี้ก็ถือว่าท่านก็จะได้ลาภอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นลาภที่ท่านตั้งใจ บางท่านนั้นก็ได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าในช่วงนี้ท่านมีรายรับอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้บางท่านก็ต้องจ่ายค่าทะเบียนรถหรือว่าจ่ายค่าเช่าบ้าน หรืออาจจะเป็นร้านค้าก็เป็นไปได้ในช่วงนี้แต่ก็จ่ายไปเถอะไม่เป็นไรท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายก็ถือว่าตัวของท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้สำหรับในด้านของความรัก คนที่มีคู่อยู่ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอันนี้อาจจะต้องเตือนกันสักหน่อยว่าจะพูดอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ ก่อนที่จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราใจเย็นก็จะไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรสำหรับคนที่ยังเป็นโสดท่านจะมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ แต่ก็ขอให้ท่านดูให้ดีๆเขาอาจจะเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวเราให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้การคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้การคบคนนั้น เขาพูดจาดีเขาอาจจะมาชวนเราไปร่วมทำงานหรือไปร่วมลงทุนอะไรก็อย่าไปหลง เชื่อเขาเพราะอาจจะเป็นเหยื่อของเขาได้ในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้บ้าง จะเป็นการดีในเรื่องของ คนภายนอกนั้นอาจจะมาหลอกลวงเรา เราต้องระวังเขาไว้บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะมาพูดจาดีแต่จิตใจเขาอาจจะไม่ดีกับเราในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าให้ท่านระวังไว้อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมไปในช่วงนี้ถ้าหากว่าเขาหยิบเขายืมไป เราเวลาเราให้เขาก็ดีเวลาเราจะเอาคืนก็กลับไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราควรจะตัดไฟเสียแต่ต้นลมเราควรจะไม่ให้เขาจะเป็นการดีเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองนั้นเปรียบเสมือนเป็นดาบสองคม ถ้าหากว่าเราให้ไปก็ดีไม่ให้ก็มีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นในท่านตัดไฟเสียแต่ต้นลมโดยที่เรียกว่าไม่ให้จะเป็นการดีในเรื่องของการทำมาหากินของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีดีตั้งแต่ในช่วงของวันที่2เดือนมกราคมที่ดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ในราศีธนูนั่นก็คือเข้าสู่ในราศีของเราจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นมีความแข็งแกร่งและมีความที่เรียกว่าโดดเด่นการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีธนูในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอกิจการของท่านจะรุ่งเรืองและจะมีเติบโตอีกและจะมีการก้าวหน้าพัฒนาไปอย่างที่เรียกว่าไม่หยุดยั้ง ในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นในช่วงของเดือนมกราคมเชื่อได้เลยว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากการงานการเงินก็ถือว่าดีเงินทองจะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงที่เราได้กล่าวไปนั้นในช่วงของกลางเดือนมกราคมอันนี้ก็จะมีลาภก้อนโตเข้ามาหาท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของวันที่ 20 จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมังกรอันนี้ท่านต้องระวังบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นอย่างกระทันหันในช่วงนี้ให้ชาวราศีธนูนั้นระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีไม่ว่าท่านจะไปเหนือล่องใต้หรือว่าใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ก็ท่าน ระวังเขาไว้จะเป็นการดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 ของเดือนมกราคมอันนี้ดวงของท่านก็จะดีขึ้นมาอีกในช่วงของดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุน ในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมี โดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของดวงชะตาวาสนาในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์อย่างมากท่านจะพูดจาอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตาท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมาแรงท่านอาจได้เป็นผู้นำของชุมชนหรืออาจจะมีคนนิยมยกย่องท่านอีกในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงต่อมาอีกระยะหนึ่งคือวันที่ 28 อันนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ชาวราศีธนูนั้นก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นจะได้ทำงานที่ดีกว่าเดิมหรืออาจจะทำงานที่โดดเด่นขึ้นไปอีกในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีเจ้านายให้การสนับสนุนท่านและจะช่วยเหลือท่าน และจะทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภมีอำนาจมีวาสนามีบารมีอีกจะมีลูกน้องคอยคุ้มครองติดตามท่านอยู่ในช่วงนี้แต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 30 ของเดือนมกราคมอันนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้จะมีทั้งดีและจะมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังส่วนที่ท่านต้องระวังก็เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของมีค่าอาจจะมีการสูญหายได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้แต่สิ่งที่ดีๆก็มีในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่โชคดีมีลาภอาจจะได้ลาภก้อนโตเข้ามาอีกในช่วงนี้การงานการเงินถือว่าดีสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมนี้ดวงชะตาของท่านนั่นถือว่าดีท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลยเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงของชาวราศีธนูท่านจะหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี